สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะแนะนำอาหาร เป็นข้าวนะพ่อนะครับ เราจะทำข้าวกั้นจิ้นนะครับนี่นะครับ แค่ข้าวสวยนะครับหุงแล้วนะครับ เอา หมูสับนะครับ ลาบหมูนะครับกับเลือดคลุกให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เอามา คลุกในข้าวนะครับ นี่นะครับ อ่าใส่หมูสับด้วยนะครับ หมูลาบนี่นะครับ ใส่เลือดหมูเนาะ
อืม
อ่าใส่เลือดหมูนะครับ นั่น <coughs> นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ในนี้ก็มีข้าวสวยนะครับ เนื้อหมูนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ
ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อย
อ่าเหยาะซีอิ๊วขาวนะครับ อ่า
มันหอยหน่อย
มันหอยนะครับ นี่นะครับ สูตรทำ ข้าวกั้นจิ้นนะครับ ครับใส่ผงชูรสนะครับ ครับ ผงชูรสรสดี นะครับ นี่นะครับทำง่ายๆนะครับ อ่า กินกับแตงกวานะครับอ่าเดี๋ยวจะมีกระเทียมเจียมแน่นอนแน่นอน กระเทียมกระเทียมกระเทียมเจียวนะครับมันจะกระเทียมเจียวเจียม
กระเทียมไปเจียว กระเทียมเจียวเลย
เออกระเทียมเจียวนะครับ นะครับเอาทั่วๆนะครับ เข้ากันเลยนะครับ
เราไปห่อเดิม
ห่อเราไปนึ่งเนาะ
ห่อแล้วเป็นหนึ่งกัน
อ่านะครับคนเข้ากันเลยนะครับ
นี่ก็ดี
<laughs> ครับผม คนให้เข้ากันแน่ๆนะครับอ่าเอาเป็นสีเดียวกันเลยนะครับอ่า นี่นะครับข้าวกั้นจิ้นนะครับผมอ่า ก็มี นะครับสูตรก็คือว่าเอาเต้ข้าวสวยนะครับ เอาเลือดคั่นกับเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูสับนะครับ คนให้เข้ากันนะครับอ่าปรุงรสด้วย รสดีผงชูรสนะครับ แล้วก็
เนี่ยพักนี้
ซีอิ๊วขาวอ่า ซีอิ๊วขาวนะครับกับ ซอสหอยนางรมนะครับ นี่นะครับ เราจะห่อนะครับห่อแล้วเอาไปนึ่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ข้าวกั้นจิ้นลองทำดูที่บ้านนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีห่อข้าวกั้นจิ้นนะครับ อ่าใส่ตองนะครับ นะครับ อ่านะครับครับนะครับ อ่า แล้วก็จะไม่จิ้มฟันนะครับ อ่าก็รัดเข้าไปอ่า อ่านี่แหละครับข้าวกั้นจิ้น จะห่อให้หมดเลยนะครับเอ๊ะหมูหัวภาคอื่นมีก็ครับนอข้าวกั้นจิ้นฮะถ้าหมมีก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับอ่าให้เด็กๆก็กินได้นะครับ ลองว่าอร่อยนะครับผม
มันก็เจียวหอมใส่เนี้ย
อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเจียวหอมนะ นี่นะครับห่อไปเรื่อยๆนะครับ ไว้กินเล่นแก้หิวก็ได้นะครับ นี่แหละครับทีมงานตัวนี้ก็ช่วยกันห่อข้าวกั้นจิ้นนะครับ ครับโอ้ตอนนี้
โอ้ ลงขนาดนั้น
พายุเข้าแล้วนะครับโอ้รุนแรงมากนะครับเอ่ออำเภอแม่จันนะครับอืมนี่นะครับพายุกำลังเข้าโอ้น่ากลัวมากๆนะครับ นี่ประมาณทุ่มนึงนะครับวันที่สามสิบนะครับ สิบเมษายนนะครับ ที่อื่นก็คงจะมีเหมือนกันนะครับเนาะพายุอ่าระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับอ่าด้วยความห่วงใยจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ครับ แนะนำวิธีการห่อหำกำนะครับอ่า ห่อข้าวกันจิ้นนะครับง่ายๆนะครับ ข้าวใส่นะครับ อ่าครับ ภาพตองแบบเฉียงๆนะครับเข้าหากันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เรากดลงนะครับกดลงอ่า นี่นะครับ ก็พับขึ้นนะครับอ่าง่ายๆนะครับ นะครับ อืม นะครับ ไม่จิ้มฟันนะครับอ่า เสียบเข้าไปนะครับให้มันอยู่นะครับ
เต็มเบอร์
หน้านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะครับผมอ่าทำง่ายๆข้าวกั้นจี้น
ลงมาเยี่ยมตับน่ะ
เอาไหนจะตกนะ
ตับตับต้องลงวะ
นี่นะครับอ่าตอนนี้เราเอามานึ่งแล้วนะครับอ่าข้าวกั้นจี้นนะครับนึ่งมันสุกเลยนะครับ
หนึ่งแล้วก็ขนมจ๊อก
อืมครับ
หนึ่ง ต้มขมิ้น
หน้านี่นะครับนึ่งไปเรื่อยๆนะครับให้สุกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับข้าวกั้นจี้นอ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับพอนึ่งเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ <coughs> อ่า เอากระเทียมเจียวโรยหน่อยนะครับอ่ามีพริกแห้งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับเอาไว้เป็นเครื่องเคียงอ่าเดี๋ยวจะมีแตงกวานะครับเดี๋ยวปอกแตงกวาแป๊บหนึ่ง อ่าได้แล้วครับ นี่นะครับอยู่ที่บ้านนะครับหาทำให้ลูกให้หลานกินได้นะครับ ลูกหลานมันชอบเผ็ดนะครับเขาก็บ่ต้องใส่นะครับนี่เป็นพริกทอดนะครับ นะครับใส่กระเทียมเจียวกับแตงกวานะให้เด็กๆกินนะครับลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวจะอธิบายเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเขาก็นำข้าวสวยนะครับ มาแล้วก็ใจ หมูสับนะครับหมูสับเอาใจเนื้อแดงนะครับ สับให้ละเอียดแล้วเอาไปคั่นกับเลือดนะครับเลือดพยายามใจกับเลือดน้ำนะครับเลือดก้อนมาเอานะครับ คั่นแล้วก็ไปผสมนะครับกับข้าวสวยนะครับ ไปคลุกให้เข้ากันเนาะ เครื่องปรุงก็มีรสดีผงชูรสนะครับซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะครับแค่นั้นนะครับเราห่อแล้วมานึ่งนะครับ สุกมาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ามีกระเทียมเจียว เจียวต้องเอาติดน้ำมันนะครับมันถึงจะหอมนะครับครับเดี๋ยวจะชิมดูนะครับอ่า ง่ายๆนะครับทำง่ายๆที่บ้านเนาะทำให้เด็กเด็กกินได้ครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี <laughs> ครับ ครับจะชิมดูนะครับ กินแค่หิวนะครับ <laughs> อืม นึ่งนะครับตอนใหม่ๆนะจะอร่อยนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกพริกเลยนะครับ อืม อืมครับ ผักชีนะครับ ของคู่กันเครื่องเคียงนะครับ อืม ก็โอเคนะครับ ลองไปทำดูที่บ้านนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับว่างๆเนาะ ทำให้ลูกของหลานชิมนะครับ อืม ข้าวกั้นจี้นนะครับ ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก อ่าก็ได้แนะนำนะครับ สูตรข้าวกั้นจี้นนะครับข้าวกั้นจี้นนะครับ ผมเป็นไงครับชอบไหมครับ ชอบผมกดไลค์นะครับ ใช่ผมกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดซับตะไคร้แล้วก็ติดตามกับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ